พี่น้องอะปลาโดดขึ้นวะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยเฮ็ดแบบที่ไหนบ่ เฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้เฮ็ดบ่เป็น ปลากระโดดขึ้นนะครับ จับจับจับนู่นน่ะพุ่นน่ะปลาซิวพี่น้อง เฮ็ดจังใดหนอ เฮ็ดจังใดล่ะเอากลางเลยบ่ มา กล้องบ่ชัดเลย โอเคครับเดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งกันนะ ว่าแล้วพี่น้องใส่ปลาไว้ครับ นี่พี่น้อง <laughs> ได้ปลาซิวเต็มเลยครับ โอ้ มันโดดขึ้นนะพี่น้อง จอบปลาซิวครับจอบปลาซิว นี่เปิดทาง เปิดทางให้ปลาเขา พูนเต็มอยู่พี่น้อง เปิดทางให้ปลาเขา โอเคครับ โอเคเดี๋ยวค่อยจอบเบิ่งมัน เดี๋ยวค่อยจอบเบิ่งอีกโอเคครับ พี่น้อง มีน้ำไหล ได้ถ้วยหนึ่งนะครับประมาณถ้วยหนึ่ง เอ้าปลาเข็งเสีย โดดออกหลายนะครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องที่เล่นๆได้หลายครับโอเคครับ